กราบสวัสดี FC อาจารย์น็อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น็อตตี้วิวัฒน์นอนนอก เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น็อตตี้พารวย ก็หลายวันนะครับที่อาจารย์ไม่ได้มาอัดคลิปนะครับ เนื่องจากวันนั้นที่อาจารย์ไลฟ์สดหวยรัฐบาลเนาะเลขวิ่งก็เข้าเต็มๆ8มาล้านเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ก็ อาหารเป็นพิษนะครับ12 คนที่สำนักนะครับ ก็ 3-4 วันเลยเนี่ยเพิ่งฟื้นนะครับพรุ่งนี้นะครับ อาจารย์ก็จะไปปีนถ้ำนาคานะครับ โอ้ร่างกายไม่ลอยแต่ใจลอยนะครับ วันนี้อาจารย์มาให้แนวทางนะครับลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย <coughs> ปิดไปหลายวันเลยวันนี้เปิดวันแรกนะสำหรับฮานอยก็ ใครเข้ามานะครับ ก็ฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ คนละ 1-2 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ฝากกดใจกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับเนาะใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ รอบนี้ก็จะ โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยไปบูชาวัตถุมงคลแล้วก็ได้เข้านะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ ปากกากระดาษเตรียมขึ้นมาเลยเพราะว่า เรารีบให้รีบไปนะครับ อาจารย์จะ <coughs> แต่ว่าไออยู่ ฮานอยวันนี้เด่น0ฟัน0รูด0ครับ06 02 09 05 08 04ฟังอีกครั้งครับ06 09เอ้ย02 09 05 08แล้วก็04 3ตัวมี062 069 068ฟังอีกครั้ง062 069แล้วก็068นะครับอย่าลืมตัด62 69 68เล่นด้วยเม็ดเดียว6026นี่คือฮานอยนะครับทั้งเล่นได้หมดเลยต่อไปลาวพัฒนานะครับฝากแชร์ด้วยนะลาวนี่เด่น3มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับฟัน3รูด3นะครับ <coughs> 30 38 33 37 36แล้วก็35ฟังอีกครั้งครับ30 38 33 37 36แล้วก็35 3ตัวมี308 303 307ฟังอีกครั้ง308 303แล้วก็307อย่าลืมตัด08 03 07เล่นด้วยเม็ดเดียว3003นะครับ3มาล้านเปอร์เซ็นต์ลาวเนาะฮานอยก็รูด0ลาวรูด3นะครับมีเฮงรวยๆทุกคนนะครับเม็ดเดียวฮานอย60เม็ดเดียวลาวพัฒนา30นะครับรูด3ลาววันนี้รวยครับ นะครับใครเข้ากลุ่ม VIP ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับอาจารย์น็อตตี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ